ผักกาดเรานะครับ เดี๋ยวจะทำเมนู ต้มจับฉ่ายนะครับ น้องเอาไปผสมกันกับ ผักกวางตุ้งนะครับ ก็ได้ตั้งโอกำหนึ่งนะครับ วันนี้เราได้ผักสดๆนะครับ จาก สวนหลังบ้านของเรานะครับ
คือหม้อต้มจับฉ่ายของเราครับตอนนี้หอมน่าทานมากนะครับต้มจับฉ่ายผักในสวนของเราเองครับ หอมกลิ่นของต้มจับฉ่ายเครื่องเทศของสามเกลอนะครับ สูตรเด็ดก็คือ สูตรสามเกลอ กระเทียมพริกไทยรากผักชี หอม แล้วก็เอาหมูสามชั้นที่หั่นแล้ว มาผัดใส่กับสามเกลอ คลุกเคล้าผัดให้เข้ากัน นี่คือสูตรเด็ด เคล็ดลับ ที่ใช้หมูสามชั้นมาผัดกับเครื่องปรุงนี้ก็คือสูตรสามเกลอนี้ก็เพื่อที่จะ ให้เนื้อหมูนี้คลุกเคล้าเข้ากันกับเครื่องปรุงแล้วก็จะได้หอมเครื่องปรุงไป กับเนื้อหมูไปด้วยนะครับ ใส่เต้าหู้ไปด้วยนะครับ จะได้กลิ่นของเครื่องปรุง ติดทั้งเต้าหู้แล้วก็ หมู คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทำคู่กันไปเลยนะครับ เตาหนึ่งผักนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็หมูแล้วก็เต้าหู้ อีกอันหนึ่งก็ต้มน้ำรอครับ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะครับ อันนี้ก็จะได้ทั้งรสชาติแล้วก็สี ออกดำนะครับ น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนึงนะครับให้ได้รสชาติของ ความหวาน ของต้มจับฉ่ายโอเคครับตอนนี้เริ่มได้ สีของจับฉ่ายแล้ว แล้วก็เติมซอสปรุงรสเข้าไปครับ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็คนผัดให้เข้ากันนะครับ ดูครับ โอเคครับ ก็ใส่ซี่โครงไก่ลงไปครับ เพื่อต้มเป็นซุปนำร่องไปก่อนครับ ช่วงนี้นะครับช่วงที่รอน้ำซุป เดือดนะครับเราก็เคี่ยว หมูเต้าหู้แล้วก็เครื่องปรุงให้เข้ากัน ให้มากที่สุดนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับซุปได้ที่แล้วนะครับเราก็เอาผักที่เตรียมไว้เนี่ยครับ ลงไปเลยนะครับ
ต้มกับน้ำซุป
ต้มกับน้ำซุปไปเลยนะครับ
ซี่โครงไก่
ผักของเราก็ได้จากสวนหลังบ้านนะครับก็มีผักกาดขาวแล้วก็ กวางตุ้ง แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะครับซื้อเพิ่มเติมอีกก็คือหัวไชเท้านะครับ ผักของเราวันนี้น่าทานมากนะครับ ไฮไลท์ก็คือ ผักสวนครัวในรั้วบ้านครับ ตอนนี้ทั้งหม้อต้มน้ำซุปแล้วก็ ต้มเครื่อง ปรุงกับ หมูแล้วก็เต้าหู้นะครับก็กำลัง จะเข้ากันเต็มที่นะครับครับเราก็จะเท หมู ที่ผัดกับเครื่องปรุงลงไปใน หม้อต้มซุปเลยนะครับ
จับฉ่าย
แล้วก็จะเป็น หม้อต้มจับฉ่ายสมบูรณ์แบบแล้วครับ ดูครับ น่าทานน่าดูนะครับดู
เคี่ยวต่อ
ลับของการทำต้มจับฉ่ายนี้ก็คือเราต้องเคี่ยวนะครับทั้งผักแล้วก็หมู ให้ เปื่อยนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องปรุงนี้เข้ากันเต็มที่ยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อยนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับในการเคี่ยวต้มจับฉ่ายของเรานะครับ ในหม้อพิเศษนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟอ่อนสุดนะครับ แต่หม้อนี้เดือด ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือหม้อต้มจับฉ่ายของเราครับตอนนี้หอมน่าทานมากนะครับ แต่เราก็ต้องเคี่ยวต่อไปนะครับเพื่อที่ให้ ทุกอย่างเข้ากันเป็นรสชาติของต้มจับฉ่ายผักในสวนของเราเองครับจากเคี่ยวไป 30 นาทีนะครับเรามาดูหม้อนะครับ หอมกลิ่นของต้มจับฉ่าย
เครื่องเทศของสามเกลอนะครับหอม ผักชี พริกไทยนะครับ ปิดไว้ก่อนครับเคี่ยวต่ออีกครับ โอ้โหดูเนื้อน่ากินจริง หั่นให้มันข้างล่าง ผักก็เปื่อยนะโอเค เปื่อยหอมเครื่องเทศสามเกลอ รสชาติ คงจะอร่อย ผักก็เปื่อยนุ่มดี นะ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ